สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันอีกแล้วนะครับทุกคนไอ้ยาตอนนี้มีความเคลื่อนไหวของลิซ่าของเรามาอัปเดตกันสักทีจ้า โดยน้องลิซ่าของเรานั้นปรากฏตัวอยู่กับครอบครัว F อย่างแน่นอนนะจ๊ะขอพูดย่อๆแบบนี้แล้วกันเนอะจะได้ไม่ต้องแบบยืดยาวอะไรมากมายนะจ๊ะจริงเพียงแค่เห็นน้องลิซ่าของเราเนี่ยใส่หมวกสีเขียวหันหลังอยู่ก็ต้องรู้แล้วว่าน้องลิซ่าของเรานั่งอยู่ข้างๆใครนะแหมก่อนอันนี้มีใครมาทวงแอดหรอว่าแอดไหนภาพคู่ขอภาพคู่สักทีหาทำมาให้แล้วนะจ๊ะ <laughs> ลิ้นพันแล้วเนี่ยพูดไม่ชัดแล้วหนึ่งเป็นภาพจาก Getty Image นะจ๊ะซึ่งอ่ะหัวโพสต์เขาก็บอกว่าน้องลิซ่าของเราหมวกสีเขียวอย่างที่รู้ใช้เวลาพักผ่อนประจำปีกับครอบครัวอาโนในเมืองเนราโนประเทศอิตาลีภาพ Getty Image เมื่อวันที่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมานะจ๊ะภาพนี้น่าจะยืนยันการคบกันระหว่างลิซ่ากับเฟเดริกซึ่งต้องขอวงเล็บเพิ่มเติมโดยแอดเองว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีชัดเจนยิ่งขึ้นอีกครั้งหนึ่งและเป็นการใช้เวลาร่วมกันกับครอบครัวอาโนเป็นปีที่ 2 หลังจากปีแรกมีแต่ภาพเดียวของลิซ่าที่ลงใน IG เท่านั้นไม่มีใครยืนยันได้ว่าไปเที่ยวกับครอบครัวอาโนจริงตามที่ลือกันและน่าจะทำให้คู่ ship ติ่งเกาหลีหยุดมโนคู่ ship ตัวเองแล้วสร้างเรื่องทำลายลิซ่าเสียทีอะไรก็ว่าไปนะจ๊ะซึ่งแต่ละภาพนั้นก็ต้องบอกว่าแต่ละคนตัวใหญ่มากๆมีแต่คนแซวว่าน้องลิซ่าของเราเนี่ยดูตัวเล็กลงมาทันทีเลยนั่นเองจ้ะซึ่งดูบรรยากาศแล้วนั้นก็น่าจะเป็นการเที่ยวชายทะเลนั่นแหละอย่างที่พวกเรารู้กันไปก่อนหน้านี้ที่น้องลิซ่าของเราเนี่ยหลุดไปอยู่ใน IG Story ของคุณพี่ชายนั่นเองนะจ๊ะก็เหมือนจะมีการพาน้องเลิฟไปว่ายน้ำบนเรือยอชที่ไปเที่ยวด้วยกันด้วยในรอบนี้เนาะตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่แบบกำลังนั่งรอเรือเพราะดูแล้วเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงนั่นเองนะทุกคนนะโดยรอบนี้พ่อเฟคของเราก็ตัดทรงผมเลี่ยนเตียนนะจ๊ะดูแบบเนียบมากๆดูหล่อในชุดแบบอยู่บ้านแบบสุดๆทุกคนราชนิกูลหนึ่งอะไรหนึ่งนะจ๊ะผู้ดงผู้ดีเข้ากับลูกสาวของเรา <laughs> โอเคอันนี้คือแอดแบบ ship มานานนะก็ออกอาการนิดนึงใครที่แบบไม่ชอบตรงนี้นะจ๊ะก็ต้อง sorry กันด้วยนะแต่ถ้าใครชอบก็ขึ้นเรือมาต่อไปเพราะเขาขึ้นเรือกันจริงๆทุกคนขึ้นเรือไปเที่ยวกันนะเป็นครอบครัวเลยทุกคน <laughs> โอเคเรามีภาพยืนยันแล้วก็หวีดกันแบบนี้แล้วเราคงจะหวีดจนจบคลิปไม่ได้นะจ๊ะเพราะมีเรื่องอื่นๆเนี่ยมาขอแทรกแล้วก็อัปเดตเพิ่มเติมกันไปด้วยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Bulgari Korean Stuff มีการอัพภาพโนริซ่าของเรานะจ๊ะพร้อมกับเลข 0808 ซึ่งก็ไม่มั่นใจว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นไหมแต่ก็มีการเขียน 8888 ด้วยนะอันนี้เป็นรหัสลับอะไรหรือเปล่าก็มารอดูในวันนี้กันต่อไปนะจ๊ะส่วนอีกเรื่องนึงเป็นดราม่าของโนริซ่าเกิดขึ้นในแฟนคลับของกลุ่มโรซาเลียนิดนึงนะจ๊ะซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นแอนตี้ก็ได้ทุกคนที่อยู่ในประเทศสเปนหรืออะไรก็ว่าไปโดยแอนตี้รายนี้เท่าที่แอดดูรวมๆนะมีการมาพิมพ์เหยียดเชื้อชาตินอริซ่าของเราประมาณว่านอริซ่าของเราเป็นคนจีนเป็นนู่นนี่นั่นโดยแฟนคลับของน้องโรซาเลียก็ออกมาปกป้องเองเลยอันนี้ไม่ใช่แฟนคลับนอริซ่าโดยตรงแต่เป็นแฟนคลับของน้องโรซาเลียแต่ก็น่าจะชื่นชอบนอริซ่าของเราด้วยเขาก็ออกมาพิมพ์ประมาณว่า she's not Chinese she's Thai stop being xenophobic you fucking racist อะไรแบบนี้นะจ๊ะก็ประมาณว่าเธอไม่ใช่คนจีนเธอเป็นคนไทยหยุดทำอะไรพฤติกรรมแบบนี้เหยียดเชื้อชาติได้แล้วเสริมด้วยคำแรงๆว่าไอ้พวกเหยียดเชื้อชาติโอ้จุกไปเลยสิจ้ารออะไรเงียบปากไปเลยนะจ๊ะพวกแอนตี้ไอ้พวกหัวโบราณนะจ๊ะยังมาเหยียดแบบนี้กันอีกแล้วเนี่ยขนาดนอริซ่าทำ MV ที่ตอนนี้เนี่ยเป็น MV ที่ทะลุ100 ล้านแล้วก็ไปสู่ 40 ล้านเนี่ยเร็วที่สุดในปีนี้แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังไม่รู้อีกหรอว่าคนเอเชียมีความแตกต่างเหมือนกันไม่ใช่แค่ฝรั่งที่หน้าเหมือนกันเหมือนกันนะจ้าขอด่ากลับไปบ้างแล้วกันนะทุกคนนะอ่ะส่วนอีกเรื่องนึงนะจ๊ะปิดเรื่องสุดท้ายที่แอดไม่ได้ทำเมื่อคืนนี้ก็คือน้องลิซ่าของเรามาขึ้นไลฟ์ Weverse นะจ๊ะพร้อมกันสาวๆ4คนก็มีการ Happy Birthday นั่งกินเค้กกันเมาส์มอยตามภาษาสาวๆไม่ได้เจอกันมาอย่างยาวนานก็ไม่มั่นใจว่าจะมีการปรากฏตัวอีกไหมในวันนี้นะครับส่วนตัวแอดเองนะครับก็ไปหาช่องที่เขามีซับทงซับไทยดูต่างประเทศแล้วก็ไปนั่งดูทั้งอันเลยนะประมาณครึ่งชั่วโมงนะเห็นจะได้โดยน้องลิซ่าของเราก็ออกมาแบบว่าโชว์ความเป็นน้องเล็กสุดน่ารักนะจ๊ะไม่ว่าจะพูดคุยเล่นหยอกเอิญเหมือนเดิมหรือจะเป็นการเดินไปเปิดแอร์ถ้าแอดจำไม่ผิดนะไม่รู้ว่าซับผิดซับถูกแต่คิดว่าน่าจะใช่มีการเดินไปหยิบส้อมด้วยนะมีการเป่าเค้กกันอวยพรอธิษฐานในคลิปก็คือแบบน่ารักมากๆตามภาษาพี่สาวน้องสาวที่ไม่ได้เจอกันมานานเขาก็คุยกันแบบเมามันกันเลยทีเดียวกับคุยกับแฟนๆด้วยเล็กน้อยนะจ๊ะก็มีการร้อง Happy Birthday อะไรต่างๆแอดก็เอามาฝากตรงจังหวะนี้สักเล็กน้อยท้ายคลิปก็แล้วกันเนาะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะมาฝากความหวีดความปังความฟินความจิ้นไว้ในคลิปนี้ประมาณนี้ยังไงมีอะไรแซ่บๆเพิ่มเติมแอดจะเอามาฝากใหม่ในคลิปหน้าอย่างแน่นอนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีจ้า
오케이. 다
하나, 둘, 셋, 넷.
웃참 챌린지 아니야?
생일 축하합니다.
생일 축하합니다. 이거 뭐야?
생일 축하합니다. 사랑하는 우리 미는 생일 축하합니다.
우리 생일 축하합니다. 아, 아니야?
아니야!
<laughs> 아, 소원 있어? 아, 오케이.
시작.
오케이.
아직 있대. 아직 있대.
오케이. 시작.
어?
괜찮아?
Oh my
괜찮아?
god. What happened?
Oh my god.
That was very dramatic.
Oh my god.
<laughs> 어, 이게 뭐야?
오케이.
더워.
커팅
여기 왜 이렇게 더워?
아, 네.
<laughs>